สวัสดีครับผมจ่าโอพาชมมาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหัวหนองเวียงกุมกามตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับฝนตกแบบนี้ผมไม่รู้จะไปไหนดีไม่มีที่ไปเลยตัดสินใจออกมาเดินตากฝนชมโบราณสถานของวัดหัวหนองครับวัดหัวหนองแห่งนี้เป็นโบราณสถานที่อยู่ใกล้กับหอพักผมมากระยะทางไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรครับสำหรับการเดินทางจากหอพักของผมมายังสถานที่แห่งนี้จะเดินมาก็ง่ายแสนง่ายหรือจะขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็แสนจะสะดวกครับในการมาวันนี้ของผมผมเลือกความสะดวกคือขับรถมอเตอร์ไซค์มาครับมาถึงแล้วต้องรีบเดินโซโล่ก่อนที่ฝนจะตกลงมาหนักกว่านี้ครับหากถามผมว่าเคยมาวัดหัวหนองแห่งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ขอตอบอย่างไม่ลังเลใจเคยมาไม่ถึงสิบครั้งครับในการมาแต่ละครั้งที่ผ่านมาผมยังเดินชมโบราณสถานของวัดแห่งนี้ได้อย่างไม่ทั่วครับจำได้ว่ามาครั้งแรกผมมายืนแค่บริเวณตรงจุดนี้ที่ผมกำลังยืนอยู่ณเวลานี้ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เด็กๆจะชอบขึ้นมาวิ่งเล่นกันในช่วงเย็นครับและในทุกครั้งที่ผมมาวัดหัวหนองแห่งนี้ผมจะชอบเดินมานั่งอยู่ตรงฐานเจดีย์โบราณเก่าแก่ตรงจุดนี้มากและครั้งนี้ผมก็ไม่พลาดที่จะเดินไปนั่งเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกๆครั้งครับตรงจุดฐานเจดีย์โบราณเก่าแก่เป็นเสมือนจุดศูนย์กลางของสถานที่ที่ผมสามารถนั่งมองกวาดสายตามองเห็นองค์ประกอบของโบราณสถานภายในบริเวณวัดได้อย่างกว้างขวางสามร้อยหกสิบองศาผมมองท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วสบายใจเพราะรู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกับทุกอย่างในชีวิตท้องฟ้าก็เหมือนความรู้สึกบางครั้งก็สดใสบางครั้งก็มืดครึ้มแต่ก็ยังคงสวยงามในแบบของมันท้องฟ้าที่ไหนก็สวยถ้ามองในวันที่มีความสุขครับแต่ในบางครั้งความสุขก็อยู่กับเราได้อย่างไม่นานแล้วก็จากเราไปแต่เราจงลุกขึ้นเดินต่อไปเพื่อเดินตามหาความสุขใหม่ๆให้กับตัวเราเองครับแต่ความสุขนั้นต้องอยู่บนหลักความถูกต้องไม่เดือดร้อนใครไม่ผิดศีลธรรมนะครับวัดหัวหนองเป็นโบราณสถานร้างไม่ปรากฏข้อมูลของโบราณสถานในเอกสารประวัติศาสตร์ฉบับใดโดยชื่อของวัดหัวหนองเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกสันนิษฐานว่าอาจเนื่องมาจากวัดนี้ตั้งอยู่ใกล้กับหนองน้ำนั่นเองครับต่อมากรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดแต่งศึกษาและบูรณะโบราณสถานวัดหัวหนองในปีพศสองห้าสามหนึ่งถึงพศสองห้าสามสองครับโอ้แม่เจ้าขยะขวดพลาสติกเศษไม้สิ่งปฏิกูลเหล่านี้มาอยู่ในบ่อน้ำโบราณสถานตรงจุดนี้ได้อย่างไรผมขออนุญาตฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาปรับปรุงแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้อย่างเร่งด่วนด้วยนะครับขอบคุณครับสถานที่โบราณสถานวัดหัวหนองหากมีระเบียบมาตรการรักษาความสะอาดที่ดีกว่านี้ปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะไม่เกิดครับโบราณสถานที่จัดได้ว่าเด่นที่สุดของวัดหัวหนองมีสองจุดคือหนึ่งโข่งประตูกำแพงวัดที่อยู่เบื้องหน้าผมครับโบราณสถานโข่งประตูกำแพงวัดจะดูมีความโดดเด่นน่าดึงดูดความสนใจให้เข้าไปเดินชมใกล้ๆเป็นอย่างมากตอนนี้ผมเหมือนโดนมนต์สะกดของโบราณสถานโข่งประตูกำแพงวัดให้เข้าไปเดินชมอย่างใกล้ๆแล้วครับเมื่อผมเดินเข้ามาใกล้โบราณสถานโข่งประตูกำแพงวัดผมยิ่งสัมผัสได้ถึงความงดงามเก่าแก่ของโบราณสถานเป็นอย่างมากตรงจุดนี้จะเป็นด้านข้างของโบราณสถานโข่งประตูกำแพงวัดที่อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกครับองค์ประกอบด้านนอกดึงดูดความน่าสนใจของผมให้อยากเข้าไปเดินชมด้านในเป็นอย่างมากมันจะไปยากอะไรก็เดินเข้าไปกันเลยครับโอ้โห มีความงดงามเก่าแก่สมกับเป็นโบราณสถานโข่งประตูกำแพงวัดที่มีความโดดเด่นที่สุดของวัดหัวหนองเลยครับ วัดหัวหนองเป็นวัดโบราณที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของโบราณสถานเวียงกุมกาม อนุมานจากหลักฐานสิ่งก่อสร้างต่างๆ บริเวณวัดที่มีจำนวนมากแห่ง และมีรูปแบบแผนผังการก่อสร้างที่ซับซ้อนหลายกลุ่ม พิจารณาได้ว่าวัดหัวหนองแห่งนี้แต่เดิมต้องเป็นวัดที่มีลำดับความสำคัญต้นๆของเวียงกุมกามในอดีตอย่างไม่ต้องสงสัยครับ วัดหัวหนองตั้งอยู่ภายในเวียงกุมกามใกล้กับกำแพงเมืองทางด้านเหนือ ซึ่งหากเรามองจากสภาพภายนอกวัดแห่งนี้จะดูมีพื้นที่กว้างขวางกว่าวัดอื่นๆในเวียงกุมกามครับ วัดหัวหนองมีเนื้อที่เกือบสี่ไร่เศษอยู่ห่างจากแม่น้ำปิงมาทางทิศตะวันออกประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จัดเป็นวัดที่มีสิ่งก่อสร้างมากแห่งที่สุดในเขตเวียงกุมกามครับ สภาพทั่วไปในปัจจุบันของโบราณสถานถูกแวดล้อมด้วยสวนลำไยที่นาและหมู่บ้านจัดสรรครับ เป็นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงถูกทับถมด้วยตะกอนที่เป็นทรายและหินกรวดในสมัยโฮโลซีนครับ ยุคทางโบราณคดีอยู่ในยุคประวัติศาสตร์สมัยวัฒนธรรมล้านนาพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับ เวียงกุมกามและวัดหัวหนองเป็นเมืองโบราณสำคัญของอาณาจักรล้านนาที่หลายคนขนานนามว่าราชธานีก่อนเชียงใหม่ครับ เนื่องด้วยเป็นเมืองที่พญาเมืองลายปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เมืองลายเป็นผู้สร้างขึ้นในปี หนึ่งแปดสองเก้า ครับ ผมเดินชมมาถึงจุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ลับสายตาด้านในสุดทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และเป็นโบราณสถานกลุ่มสุดท้ายของวัดหัวหนองที่ผมจะพาทุกคนมาชมทิ้งท้ายครับ ผมใช้เวลาในการเดินชมโบราณสถานจนมาถึงจุดนี้เกือบครึ่งชั่วโมง ถือว่าไม่นานจนเกินไปเวลากำลังดีครับสำหรับโบราณสถานจุดสุดท้ายในวันนี้ผมเพิ่งเคยเดินขึ้นมาชมสัมผัสเป็นครั้งแรกเลยครับ โดยปกติทุกครั้งที่มาผมจะมาถึงแค่โบราณสถานโข่งประตูกำแพงวัดที่เพิ่งรับชมไปเมื่อสักครู่ครับ โบราณสถานจุดสุดท้ายนี้ดูรวมๆแล้วมีความสมบูรณ์แบบกว่าจุดอื่นมาก องค์ประกอบทัศนียภาพสภาพแวดล้อมรอบๆ มองแล้วมีความจรรโลงปลอดโปร่งเย็นตาสบายใจ อารมณ์เหมือนกำลังอยู่ในซาฟารีเวิลด์เลยครับทุกคน จุดนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโบราณสถานเจดีย์ช้างล้อมจุดเด่นจุดที่สองรองจากโบราณสถานโข่งประตูกำแพงวัดครับ หากวิเคราะห์เปรียบเทียบกับแผนผังตำแหน่งของโบราณสถานภายในวัดหัวหนอง โบราณสถานเจดีย์วัดล้อมจะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งตั้งอยู่ในเขตทางตอนตะวันตกเฉียงใต้ของวัดซึ่งตรงกับจุดนี้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเจดีย์ช้างล้อมนั้นเป็นลักษณะร่วมกันกับศิลปะสถาปัตยกรรมลังกา ที่รับผ่านเข้ามาทางแคว้นสุโขทัยครับโอเคครับสำหรับวัดหัวหนองเวียงกุมกามก็จะมีประมาณนี้ครับ หากท่านใดสนใจอยากมาเที่ยวชมโบราณสถานวัดหัวหนองเวียงกุมกามเชิญมาเที่ยวชมได้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงมีความสุขในการรับชมโบราณสถานไปพร้อมกันกับผมไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม